สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย วันที่ สิบสาม เดือน แปด ปี หกแปด นะครับผม นะสำหรับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ แต่ว่า แต่ว่าฟันไม่ถูกนะทุกคนนะ มันเจ็บใจตรงที่ฟันไม่ถูกนี่แหละ หกแปดสาม หกแปดสาม แล้วก็หกหกนะ เข้าเป็นก็อยู่ในหกคู่อยู่นะ แปดสามสามแปด เนาะ นะ เข้าตัวนี้นะ แปดสามสามแปด นะ เจ็บใจมากเลยตรงที่สามตัวเนี่ย ฟันไม่ถูก ฟันสี่ ถ้าเอาสามนะ ถ้าเอาสามนี่สามตัวนี่ไม่พลาดนะทุกคน สามมา แปดมา หกมานะ ถ้าฟันสามนะ เสียดายมากเลยเนาะ ฟันไม่ถูกนะ สองงวดแล้ว สองงวดแล้วทุกคนนะ สามตัวเนี่ย ได้แค่เกือบ ฟันเลขไม่ถูก เสียดาย แต่ก็ยังเข้าสองตัวเนาะ ก็มาตามงวดนี้กันต่อ หวยลาวนี่ก็เข้า ก็เข้ามาต่อเนื่องเนาะ อ่ะ งวดนี้ก็ขอให้มา ขอให้มาอีก ขอให้มาอีกเนาะ เด่นวันนี้ก็จะเป็น แปดเนาะ อ่ะ แปดกับเก้ามา แปดกับเก้านะครับ แปดหก แปดสี่ แปดห้า เก้าหก เก้าสี่ เก้าห้า กันนะครับผม กันแปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์ละกัน แปดศูนย์หรือว่าเอาแปดสามดี เอ่อ แปดศูนย์ แปดสามนี่ออกไปแล้ว แปด แปดสองไหม เอาแปดสองไหม เก้าศูนย์ไม่เอาไหม เอาแปดสองดีไหม แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ไม่เอาดีกว่า เอา เอาเก้าศูนย์นี่แหละ ตัวเน้นนะครับก็จะมี แปดหก แปดสี่ แปดห้า แล้วก็เก้าหกนะครับผม ขอให้ฟันถูกนะวันนี้ เอาแปดมา ฟันแปดนะครับ แปดหก แปดสี่ แปดห้า แล้วก็เก้าหกนะครับผม สำหรับลาวพัฒนาเลขสองตัวนะครับ ก็จบไปแล้ว จบไปแล้วเนาะ ต่อไปมาดูสามตัวนะครับผม สามตัวนี้ก็ได้แค่เกือบอย่างเดียวเลย พอจะเข้าสามตัวก็ฟันเลขไม่ถูกนะ เจ็บใจมากเลย แปดหกสี่ แปดหก อ่าแปด แปดหกห้า แปดหกหนึ่ง แปดสี่ห้า แปดสี่หนึ่งแล้วก็แปดห้าหนึ่ง อ่ะเน้นที่แปดนะขอให้มีแปด ขอให้เป็นแปดวันนี้ สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยครับผมอันนี้เป็นเลขห้านะทุกคนนะ เลขห้านะ แปดห้านะแปดสี่แปดห้าเก้าห้า ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ